สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่บัวนะคะ ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเด้อค่ะเด้อ แฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมโตเป็นที่อึกกระทึกครึกโครมเลยค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นแจกเสื้อสีชมพูอ่องต้องเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลต่อถัดไปนะคะ เตรียมพร้อมเต็มที่ค่ะสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นกำลังใจให้พ่อกานต์ชัยนำทีม แล้วก็พี่วัดศิวดลนะคะ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังอยู่ในกทมนะคะ มื้อนี้อีหล่ารับงานค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดของพ่อที่เพิ่นส่งเข้ามาในเบิ่งให้กลุ่มในกลุ่มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้เบิ่งใน YouTube ก็มีเนาะ แม่บัวไปเบิ่งแล้ว ถือว่าพลาดนะคะ ผู้ใดบ่ได้เบิ่งมื้อนี้ก็ไปนำเบิ่งคลิปเด้อค่ะเด้อ นำเบิ่งคลิปเพิ่นไลฟ์สดอีหล่าลงเวทีค่ะ วันนี้แม่บัวไปเห็นแล้วประทับใจ แล้วก็มีทุกแม่บัวเชื่อว่าหลายๆคนสิเห็นแล้วล่ะ ซุปตาร์ถอดรองเท้าแล่นเลยพี่น้องค่ะ เพราะว่าอีหล่าลงเวทีแล้ว พ่อๆแม่ๆก็สิมาขอถ่ายรูปเนาะ เพิ่นกะย่างบ่ค่อยสะดวก เพราะเป็นฟุตบาทนะคะ ฟุตบาทจะขึ้นไปหารถตู้กะพ่อๆแม่ๆก็สิถ่ายรูป ทีมงานกะพ่อๆแม่ๆเพิ่นกะซอยกัน ที่นี่อีหล่าบ่ถนัดเนาะ จะแม่นเพชรชาวดินคักพี่น้อง อีหล่าบ่ถนัดนี่เพิ่นถอดรองเท้า ถอดรองซุปตาเท้าเปล่าว่าซั่น ถอดรองเท้าถือรองเท้าแล่นไปรถพี่น้องค่ะ จั่งได้ไปยืนถ่ายรูป เพราะว่าเที่ยวนี้เนี่ย เที่ยวนี้ถือว่าพี่หมอนอิงอ่ะ ติดภารกิจเนาะ สลับกันมากับพี่แองจี้ พี่แองจี้กะประทินโฉมเพิ่นกลายเป็นสาวสวยเลยมื้อนี้ค่ะ ก็เลยใส่ส้นสูงร้องเพลงขึ้นไปขึ้นเวทีแบบสวยสง่าเลย เพิ่นก็เลยบ่ค่อยถนัดที่สิมาย่างฟุตบาทเนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็มันห่าง เพราะว่าอนุสาวรีย์ชัยกับที่จอดรถน่ะมันจะน้อยนะคะ ก็เดินไกลอยู่เหมือนกัน นางก็ถอดรองเท้าย่างเลยค่ะ แล่นเทิงย่างเทิงแล่น มาฮอดรถกะพ่อๆแม่ๆจั่งได้นำมาถ่ายรูปนำเนาะค่ะเนาะ กะพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นก็น่ารักเด้ค่ะ เพิ่นซอยกันเป็นมือกล้อง ช่วยกันเป็นมือกล้องให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เพราะว่าพี่หมอนอิงไม่ได้มา ไม่มีคนถ่ายรูป แล้วก็ไม่มีคนจัด พี่หมอนอิงเพิ่นมาเพิ่นสิจัดลำดับเวลาผู้สิถ่ายรูปเนาะค่ะ มันก็จะเร็วขึ้น ถ้าให้พ่อๆแม่ๆเพิ่นถ่ายเองก็สิผิดๆถูกๆ มันก็สิช้า อีหล่าก็ต้องเดินทางต่อไปที่เซ็นทรัลเวสเกต ที่ เซ็นทรัลเวสเกตที่แถวไอ้ชลบุรีบ่ค่ะพี่น้องถ้าแม่บัวจำบ่ผิดเนาะแล้วทีนี้ มื้อนี้ บ่เว้าบ่ได้เลยค่ะ เป็นอะไรที่เพิ่งได้ฟังครั้งแรกสดๆบนเวทีสำหรับเพชรชาวดินเนาะพี่น้องคะผู้ใด บ่ทันได้ฟังสดๆนี่เขาไปเบิ่งในคลิปพอนนใดเด้อค่ะ เป็นอะถึงจะเป็นไม่ใช่ดนตรีสด ถึงสิบ่คันได้แม่บัวคิดว่า ถ้าได้ฟังในมือดนตรีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองแล้วก็เป็น โชว์ของน้องเอง คิดว่าสิบ่ผิดหวัง คิดว่าแบบอลังการมากเลยค่ะแม่บัวคิดว่าตอนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องทำโชว์ชุดนี้ออกมา ชูแน่นอนสำหรับสองวงเนาะพี่น้องค่ะกะรอชมรอติดตามเบิงว่าสิแมนบอเพราะว่าเฮากะ ฟังเบิงติดตามเบิงและก็มีข่าวใหญ่วันนี้นะคะ ข่าวใหญ่ที่ใหญ่อีหลีค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า กับบ่คันที่เป็นที่ บ่คันยังไม่เป็นที่ แบบว่าชัดเจน แต่ว่าก็เชียร์กันลุ้นกันละกะ ล้อแบบว่าเป็น ปริศนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะสำหรับ ผู้ใดสิมาเป็นอ้ายผาแดง พี่วัดศิวดลก็โพสต์ใครๆก็โพสต์ แล้วก็ มีพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เอาหมอมาโพสต์ แล้วก็ ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์กับเป็นในทางทิศทางเดียวกันแม่บัวกับหวังว่าขอให้เป็นอย่างนั้นเนาะขอให้พี่ผาแดงเฮานี่เป็นคนที่เฮา คิดไว้นะคะ แต่ว่าทางวงก็ยังไม่ออกมา บ่ออกมาเว้ายังบ่ทันได้สรุปนะคะเนาะพี่น้องคะแต่ว่า กะเอาใจซอยลุ้น แล้วก็เอาใจช่วยถ้าเป็นคนนี้นะ แม่บัวว่าแม่ยกกระเป๋าฉีกอีกแน่นอนค่ะ เตรียมพวงมาลัยล้านไว้เลยค่ะ จังใดกะ ขอให้เป็นคนนี้เนาะขอให้เป็นคนที่เราคิดไว้ สำหรับพี่อมแอมบอกว่าเพิ่นออกมาโพสต์ได้ว่า อีหลาสิสมเพิ่นบออีแววสิสมเพิ่นบอเพิ่นว่า แม่บัวกะ รอชมเบิงพี่พ่อพ่อแม่แม่ก็รอชมรอเชียร์เบิงเนาะค่ะ แต่ว่าบ่แม่นว่าชมอย่างเดียวเชียร์อย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ต้องไปดูคายอ้อด้วยนะคะ ถึงจะรู้ว่าคนที่เขาพูดถึงเนี่ยคือใครในคอมเมนต์นะคะใต้คอมเมนต์เนี่ยสิมีชื่อ ของผู้ที่เพิ่นเดามาอยู่ว่า เพิ่นก็ร่วมแสดงในภาพยนตร์คายอ้อนำ ว่าสิเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมสำหรับ อ้ายผาแดงนะคะ ที่สิมาคู่กับนางไอสุดสวยของเฮาเนาะค่ะน้องออมแอมนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะคะเพิ่นสิแม่นผู้เดียวกันบ่สิแม่นผู้ที่เฮาเว้าเฮา คุยกันโซเลกันอยู่ตอนนี้บ่เนาะค่ะ เพราะว่าเห็นน้อง ลงเฟซแล้วก็ประกาศหาผู้ดูแลแล้วก็คนขับรถนะคะหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ผู้คนขับรถอีกหนึ่งตำแหน่งแล้วก็เพราะว่ามีงานตลอดปีว่าสั่นป้าดติโทพี่น้องค่ะมาเป็นตาสะอ่อนแท้ สะอ่อนเท้าได้ผู้นี้บอกโอ้ยเนาะ จวดอย่างเดียวค่ะ จวดอย่างเดียวม่วนอย่างเดียวเนาะพี่น้องคะ เรามารอเฮาก็ได้แต่รอชมว่ารอผู้บริหารเพิ่นออกมาเปิดตัวเป็นทางการว่าเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าพ่อโจก็กำลังวุ่นอยู่กับภารกิจภาพยนตร์คายอ้อ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายสำหรับที่ไปพบปะพ่อแม่พ่อแม่แม่ตามโรงภาพยนตร์ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแล้วแต่เป็นที่เพิ่นไปจัดกันเองเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปตามเมเจอร์ แต่ว่าก็จะมีพ่อพ่อแม่แม่ที่เหมาโรงอยู่ภาพยนตร์อยู่ ก็เหมาที่ไหนก็จะไปแจกให้เนาะน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็อาจจะมีได้พักผ่อนมั่ง แต่ว่ากะสิบ่หนักหนาคือเก่าเพราะว่าตั้งแต่เปิดมาวันที่ 17 มานี้ น้องแทบนับวันได้ แทบจะไม่พักขนาดพี่หมอนกับพี่แองจี้ยังสลับกันขึ้นมาเนาะกับบางที่แม่หน่อยกะพักอยู่บ้านสลับขึ้นมา มีพ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ยืนหนึ่งเลยค่ะ ไม่ลาไม่ขาดไม่สายเลยค่ะ มาตลอดนะคะ ต้องชมเชยน้องยกย่องน้องแล้วก็มีคอมเมนต์ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าบ่ให้น้องพักน้องผ่อนแต่ว่าไม่ใช่นะคะ พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งมี DNA ที่เหมือนกัน เหมือนกันจังไดพี่น้องบ่แม่นสายเลือดบ่แม่นพ่อแม่นแม่แต่ว่า DNA ตรงกันเป๊ะคือบ่เคยบ่นบ่เคยอิดออดเรื่องทำงานนะคะ ไม่อิดออดเรื่องทำงาน ยิ้มรับทุกสถานการณ์ทำงานพร้อมทำงาน สมองเพิ่นบ่พักบ่ผ่อนพี่น้องคะพ่อโจก็ได้คิดตลอด คิดเรื่องงานตลอดไม่พักไม่ผ่อนนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่น้องกับพ่อโจเหมือนกันมากนะคะ เป็นพูดสิเป็นซุปตาบ่แม่นว่าสิเป็นด้วยโชคช่วยได้พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าโชคชะตามันมาแล้วก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดดันให้ถึงที่สุดจังใดกะ เป็นกำลังใจให้คายอ้อถึง100 ล้านเนาะค่ะเนาะค่ะ พี่น้องคะถ้าบ่ติดมากระตุกกระตักเรื่องการเมืองเรื่องประเทศระหว่างนี้ก็อาจจะไปได้สวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าเฮาก็ลุ้นกัน เพราะว่าคือหนังยังไม่ถึงเดือน ยังไม่ถึงเดือนแล้วรายได้ขนาดนี้นะคะ พี่น้องคะจังใดกะเฮามาลุ้นมาเชียร์กันเนาะมาชมกันแล้วก็มาเบิ่งว่าสิเป็นจังใดสิฮอดไสสิได้จัก100 ล้านสิถึงพันล้านบ่รวมต่างประเทศแล้วเนาะมารุ้นมาเชียร์กันนะคะ เป็นกำลังใจให้คายอ้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่บัวด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ผู้ที่เขามาติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่บัว แล้วก็ให้กำลังใจแอดมิน ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ที่ติดตามแล้วก็ที่ดูคลิปชัยเดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า